สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นรถ HYUNDAI H วัน Deluxe ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้เนี่ยสีภายนอกจะเป็นสี Timeless Black นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ป้ายแดงของเขาราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และไม่มีวางจำหน่ายแล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมีความแตกต่างจากตัว Hyundai Elit นะคะ อยู่ประมาณ สองแสน บาท อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าออปชันที่เขามีมาให้มีอะไรกันบ้างนะคะ ส่วนแรกนะคะก็คือตัวกล้องติดหน้ารถนะคะของตัว Hyundai ส่วนที่สองนะคะก็จะเป็นส่วนของ Paddle Lamp นะคะ ตัว Paddle Lamp นะคะจะอยู่ข้างใต้ของตัวไฟด้านข้างนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการส่องพื้นกระจกมองข้างนะคะ ในส่วนของตัวประตูนะคะ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตัวของบริเวณคนขับนะคะ ก็จะมีปุ่มปรับประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ ทั้งสองข้างเลย ในบริเวณของฝั่งคนขับนะคะ ก็จะมีระบบเบาะนะคะ ที่ปรับอุ่นและเย็นนะคะ ในส่วนต่อมานะคะ นั่นก็คือตัวระบบควบคุมความเร็ว Cruise Control นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีแค่เฉพาะในตัว Deluxe นะคะ ตัว Elite จะไม่มีตัว Cruise Control นะคะ ตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นหุ้มเกียร์แบบหนังค่ะ ต่อมาในส่วนของวิทยุนะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอจะอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็จะมี ซี ดี ดี วี ดี ให้ใช้งานค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันให้ใช้มากมายค่ะ ก็จะมีเป็น Apple CarPlay นะคะ ตัว จี พี เอส ตัว Wi-Fi ตัว Bluetooth เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ยู เอส บี แล้วก็ Mirror Link นะคะ อ่า เดี๋ยวเราโชว์เมนูให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ มีฟังก์ชันให้ใช้มากมายเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Deluxe เลย
ในจุดต่อมาที่ต้องสังเกตนะคะ ก็จะเป็นตัว สาม ปุ่มนะคะ ที่จะ อ่าไม่มีในตัวของ Elite นะคะ นั่นก็คือตัว พี เอส ดี Power แล้วก็มีตัวของประตูสไลด์ไฟฟ้าด้านซ้ายและขวานะคะ
ส่วนต่อมานั่นก็คือตัวกระจกตัดสองข้างอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ใน Deluxe ด้วยนะคะ ในส่วนของจอ Hyundai นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นจอแบบ Full เอช ดี นะคะ เป็นจอ แอล ซี ดี ค่ะ ขนาดอยู่ที่ สิบสามจุดสาม นิ้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้งานได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิทยุโทรศัพท์ ระบบนำทาง ยู เอส บี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็โหมดมากมายให้ใช้นะคะ แล้วก็ตัวของจอ แอล ซี ดี เนี่ยเป็นจอไฟฟ้านะคะ
จุดที่น่าสังเกตต่อมานะคะ ที่บ่งบอกถึงความเป็น Deluxe นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมีเบาะ โทษค่ะ มีถุงลมนิรภัยสี่ข้างนะคะ ก็จะมีด้านข้างของคนขับตรงนี้นะคะ แล้วก็มี ข้างๆคนขับค่ะ ซ้ายและขวานะคะ ก็จะมีนะคะ เป็นตัวถุงลมนิรภัยนะคะ เบาะของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นหัวหมอนแบบผีเสื้อนะคะ ถ้าเป็นตัว Elit เนี่ยก็จะเป็นหัวหมอนแบบแบนๆนะคะ ในส่วนของเทคนิคเฉพาะนะคะ ตัวนี้เนี่ย ฮุนไดคันนี้นะคะ แรงม้าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะคะ รอบก็จะอยู่ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะคะ แรงบิดเนี่ยก็คือ สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันนะคะ อยู่ที่ สองพัน ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ตัว Deluxe เนี่ย ถ้าป้ายแดงออกมานะคะ สีก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ แล้วก็สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Elit นะคะ ก็จะมีสีดำ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็จะมีสีเทาค่ะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการที่จะสอบถามเรื่องรถ Hyundai นะคะ เรามีทั้งตัว Elit และก็ตัว Deluxe นะคะ บอกเลยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยปกติแล้วราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะสำหรับตัว Deluxe นะคะ ส่วนตัว Elit เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ อันนี้ถ้าราคาผิดพลาดประการใดขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมือสองของเราเนี่ยไมล์ค่อนข้างน้อยนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ใช้งานเยอะเลย แล้วก็ ราคาถูกค่ะเอ่อ Deluxe เนี่ยเปิดอยู่ที่ แปดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัว Elit นะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาพิเศษเลยนะคะ เหลืออยู่ที่ แปดเจ็ดเก้า นะคะ ถ้าใครสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ตอนนี้นี่ Deluxe นี่เหลืออยู่ สอง คัน และ Elit เนี่ยก็เหลืออยู่ สอง คันเหมือนกันนะคะ ในส่วนของค่างวดนะคะ คันนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ แปดเก้าเก้า นะคะ เป็นตัว Deluxe เนาะ แล้วก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น อ่า นิดๆนะคะ แล้วก็อยู่ที่เจ็ดสองงวดค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ค่ะ ถ้าใครสนใจสามารถสอบถามได้เลยนะคะ สามารถจัดได้เต็มนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ถ้าใครติดปัญหาตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ติดแบ็คลิสต์ภาระเกินอะไรเรายินดีช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ขอให้ลูกค้าเปิดใจคุยกับเราตรงๆนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ